สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาพิจิกท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่การงานราบรื่นและคล่องตัวหรือเปล่าหมุนเงินได้ไหมถ้ามีปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออกไหมในช่วงระยะเวลานี้มารับฟังกันได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานของชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นช่วงที่ท่านนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมีเสน่ห์ เป็นช่วงที่คนรักและเมตตาถ้าท่านกำลังพูดคุยหรือว่าปรึกษาหารือเรื่องเงินเงินทองทองหรืออาจจะ กำลังปรึกษากับหุ้นส่วนคู่ค้านะคะคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านมักจะประสบความสำเร็จนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดท่านจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะช่วงนี้เดินทางบ่อยค่ะจะมีการติดต่อพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะจะมีเหตุการณ์ท่านเดินทางเป็นระยะระยะหลายๆท่าน เริ่มที่จะมองหาช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มขึ้นแล้วนะท่านเริ่มที่จะเอาจริงเอาจังกับการทำงานและการใช้ชีวิตแล้วล่ะคือพูดได้ง่ายถ้าท่านนะคะ สนใจสิ่งใด ท่านจะลุยเรื่องนั้นเป็นพิเศษ ถ้า ท่านอยากจะทำอะไร ท่านจะได้ทำค่ะ และที่สำคัญมีข่าวดีด้วยนะคะปากให้โชคให้ลาภวาจาโดดเด่น มีข่าวดีจากการพูดคุยกันยื่นเอกสารทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวท่านใดที่กำลังมองหาหุ้นส่วนท่านจะพบเจอหุ้นส่วนที่ดีมาเพื่อช่วยเหลือท่านเป็นหุ้นส่วนที่ค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดนะคะเป็นหุ้นส่วนที่ดีมากๆสำหรับท่าน นะคะและที่สำคัญช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นมี connection ที่กว้างขึ้นนะคะอย่าเก็บตัวช่วงนี้ท่านจะต้องบู๊สู้และลุยโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางขนส่งโลจิสติกนะคะช่วงนี้เป็นช่วงของท่านแล้วล่ะ เรียกได้ว่าการทำงานจะประสบความสำเร็จงานราบรื่นขึ้นนะคะ มีปัญหาเข้ามาก็จริงแต่ว่าปัญหาจะเป็นปัญหาจุกจิกเล็กน้อยเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ง่ายท่านเป็นคนที่ เฉลียวฉลาดเก่งด้านการแก้ไขปัญหา นอกจากท่านจะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ดึงดูดคนให้เข้าหา แต่ว่าบางครั้งคนที่เข้ามาหานะคะ อาจจะมาในรูปแบบขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษา หรือจะมีใครบางคนนะคะ มาเล่าหรือว่าระบายความอัดอั้นตันใจที่เขานั้นกำลังเผชิญอยู่ให้ให้ท่านได้รับรู้ ท่านจะได้ล่วงรู้ความลับของใครบางคนโดยที่ท่านคาดไม่ถึงนะคะ คือพูดได้ง่าย อยู่ๆก็มีคนเข้ามาคุยนั่นคุยนี่ มาปรับทุกข์ มาขอคำปรึกษาจากท่านโดยที่ท่านนั้น เป็นไปได้ไงบุคคลคนนี้อยู่ๆก็อ่ามาพูดคุย มาขอคำปรึกษาจากท่าน คือเป็นคนที่ท่านคาดไม่ถึงอ่ะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะ และที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าช่วงนี้ท่านเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บางวันท่านก็เงียบจนคนมองไม่ออก หรือบางท่านก็บางครั้งเงียบจนคนอื่นไม่รู้ว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่ หรือบางวันนะคะ ท่านท่านจะเป็นคนที่อยู่ๆก็อารมณ์ ขึ้นไวมาก ทั้งๆที่ ท่านนะคะ ที่ผ่านมาท่านควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีนะ แต่จะมีบางวันที่ท่านมีความรู้สึกว่าหงุดทำไมรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายจัง ใครทำอะไรก็ขวางหูขวางตา พูดอะไรก็ไม่เข้าหูไปหมดนะคะ ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ให้ได้ พยายาม รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง อย่าเดินตามอารมณ์ของตัวเองนะคะ ช่วงนี้การงานของท่านโดดเด่นนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ท่านมักจะผ่านพ้นไปได้ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ ลุยให้เต็มที่ อยากพูดคุย หรือตั้งใจจะเดินเอกสาร ยื่นเอกสารได้นะคะ การเดินทางท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีจากการเดินทางด้วยนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก มีโชคลาภ มีดวงได้รับข่าวที่ท่านกำลังรอคอยอยู่ และจะเป็นข่าวดีสำหรับท่านด้วย กำลังรอคอยคำตอบ จะได้รับคำตอบที่ดีนะคะ ต่อมาเรื่องเงินเงินทองทอง โอ้ยชาวราศีพิจิก ช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะ ลูกลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย คือพูดง่ายๆ จะมีเรื่องอึ้ง จะมีเรื่องเฮงๆเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ให้ท่านสังเกตดูนะ เมื่อใดก็ตามที่ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน ท่านจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือทันเวลา หรือจู่ๆก็มีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงิน นะคะ เมื่อวันนี้จ่ายเงินออกไปอีกอีกไม่เกิน สองสาม วัน จะมีเงินเข้ามือ จะไม่รู้อ่ะท่านจะได้จากด้วย รูปแบบใด ขอกู้ขอยืมหรือว่าขายสิ่งของที่ท่านตั้งใจที่จะขายสำเร็จหรือว่าค้าขายสำเร็จต่างๆนานา คือพูดได้ง่ายขาดเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินเข้ามือมา มีเงินจำนวนเยอะๆไหลเข้ามาในบัญชี ให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจ บางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง ได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ มีคนช่วยเหลือหรือว่า เจรจาเรื่องเงินเงินทองทองประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ มันจะมีเรื่องน่าชื่นใจน่ายินดีเกิดขึ้นกับท่าน บางท่านโชคดีได้เงินจากการเดินทางด้วย เพราะว่าหลายๆท่านช่วงนี้นะคะ จะมีการติดต่อ เดินทาง เอ่อ จะมีการเดินทางติดต่อพูดคุย ผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองและท่านมักจะทำสำเร็จ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะ เก่งด้านการใช้คำพูด ท่านค่อนข้างที่จะมี คือพูดได้ง่าย ท่านค่อนข้างที่จะพลิกแพลงคำพูดได้เก่งนะคะ ถ้ามีใครก็ตามถามอะไรมา ท่านก็ตอบได้ทันทีนะคะ เหมาะแก่การทำบุญขอพร ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ทำบุญขึ้น ยิ่งทำคุณงามความดีนะคะ ยิ่งจะประสบความสำเร็จ ขอพรแล้วลงมือทำบอกได้เลยว่าไม่พลาดแน่นอน การเงินลื่นไหลนะคะ เงินเข้ามาดี หมดเงินไปกับการเดินทาง ได้เดินทางท่องเที่ยวกับคนในครอบครัว หมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่น หรือช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับการพบปะ สังสรรค์ ออกงานสังคม จะเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะ รายจ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับใครบางคนในครอบครัวจะสูงขึ้น และจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะ ช่วงนี้ยังไงก็ขอให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ถ้าท่านระวังเรื่องการช่วยเหลือคนอื่น ก็ถือว่าท่านผ่านพ้นไปได้ เพราะว่าช่วงนี้มีคนจ้องเอารัดเอาเปรียบท่านเรื่องเงินเงินทองทองอยู่นะ เพราะว่าเขานั้นจะอาศัยจังหวะที่ท่านเป็นคนที่ จิตใจดีนะคะ เป็นผู้ที่ ใจอ่อนขี้สงสาร ระวังจะมีคนมาหลอกยืมเงินนะคะ ดูให้ดีๆนะ จะช่วยเหลือใครในช่วงนี้ ด้านการทำบุญนะคะอ้อลืมบอกไป ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหม เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงนี้พอมีลุ้นนะคะ แต่ดูๆแล้วเงินที่ท่านจะได้ จะมาจากงาน หรือถ้าท่านนะคะกำลังทำอะไรอยู่เรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ บางท่านช่วงนี้วาจาเด่น ปากให้โชคให้ลาภ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ถ้าอยากจะเสี่ยงก็เสี่ยงได้ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะ ด้านการทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับ การช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก หรืออาจจะเป็นการ ปล่อยปลาหน้าเขียงก็ได้นะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สวัสดีค่ะ